สวัสดีค่ะ ออกเดินดูเห็ดตามสนามหน้าบ้านคนอีกแล้วค่ะ นี่เดินรอบสอง เมื่อรอบกลางวันโหร้อนมาก ร้อนจนทนไม่ได้เลยค่ะ ก็มาเจอกระต่ายป่า ยืนกิน ส่วนมากแล้วเห็นกระต่ายป่าค่ะ ชอบกินใบของเอ็นยืดตัวเมีย ยืนเฉยเลย ต่ายน้อย เมืองนี้กระต่ายป่าเยอะ แต่ตัวสีนี้นะ กระต่ายป่าเมืองนี้จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ หูยาวๆ ตัวเล็กๆ จะมีเสียงเด็กบ้านนั้น ตายจ้า หมาน้อยยังมองไม่เห็นเลยค่ะ กระต่าย ไปแล้ว ตายจ้า <laughs> กระต่าย หมาน้อยมองไม่เห็นน้องมองไม่เห็นกระต่ายเหรอ นั่นไง ไปดูดิ อุ้ยถ้าเก็บไปหลายๆดอกนะ แกง อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่นะคะ นี่ไม่ใช่เห็ดผึ้ง อู้ลิลลี่สวยมาก แต่อย่าไปโดนตรงนี้นะ ถ้าโดนแล้ว สีจากเกสรค่ะ จะเลอะเลย โอ้โห ดอกเท่าจานเลย ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่จริงๆค่ะ สวยมากเลย ดอกใหญ่ สีเหลืองนี่ก็สวยค่ะ โอ้ สวยจังเลย ดอกตูมก็สวย ดอกบานแล้วก็สวยค่ะ ยังมีอยู่ตรงนั้น ยังมีอยู่ตรงนี้อีกนะคะ นี่ แต่นี่เหี่ยวแล้ว นี่ โอ้ สวย สวยจริงๆ สวยจังเลย ก็รู้ว่าเป็นเห็ดพิษ เจ้าของบ้านไม่อยู่เลยไม่ได้ขออนุญาต แต่เข้าใจดีเขาไม่ว่าค่ะ แวะมาดูหน่อไม้ฝรั่งของเขาอีก เขาไม่เก็บเห็นไหม ที่มาดูเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ที่เป็นหน่ออ่อนๆอยู่ตอนนี้ค่ะ กลายเป็นต้นสูง เพราะเขาไม่เก็บเลย หมาเห่าซะแล้ว หูน่าเสียดายมากเลยอ่ะ หน่อใหญ่ หน่อเบ้อเริ่มเลยนะคะ ต้นนี้เป็น จะเรียกว่าเป็นต้นผักชีน้ำเวียดนามที่เป็นพิษด้วยนะคะ อย่ามาโดนดอกของเขา โดนแล้วมันจะทำให้เกิดเป็นแผลไหม้ ดอกกับเมล็ดเหมือนผักชีลาวเลย เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ มันกินได้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยค่ะ กินได้หรือเปล่านะ มันเป็นเปรี้ยวๆฝาดๆค่ะ มันน่าจะกินได้อ่ะ เยอะด้วย โอ้ เป็นเปรี้ยวๆฝาดๆ มันน่าจะกินได้ฮะ มันไม่รู้ชื่อนี่สิ อุ๊ยแต่อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆฝาดๆ โอ้ อุ๊ยอยากรู้จังเลย ไม่รู้จะไปถามใครค่ะ ว่ากินได้ไหม เนี่ยตัวแมลงเนี่ยค่ะ แทะใบขององุ่นป่านะ หรือว่าใบไม้อะไรก็ได้ที่ไปเกาะอยู่ค่ะ แทะคืนนึงเนี่ยโกรนหมดเลย เป็นรูพรุนหมดเลย อุ้ย คืออะไรเนี่ย เมื่อกี้ลองกัดดูมันเป็น อย่าคิดว่ากินได้เนี่ยกลืนเลยฮะ อร่อยแต่ลองกินไปเม็ดนึงแล้ว มันเป็นเปรี้ยวๆฝาดๆ เปรี้ยวๆฝาดๆ แต่เป็นแล้วก็มีหวานนิดนึง อร่อยจริงๆค่ะ อยากจะรู้จังเลย เจออีกแล้วค่ะ ภูคาวแดงด่าง อันนี้คือภูคาวแดงจริงๆนะคะ สวยมากเลย เมืองแห่งภูคาวกับ ผักชีล้อม ที่อยากจะเห็นน่ะ ทำไงจะได้เห็นหน้าที่เป็นจุดสีน้ำตาลอยู่บนใบค่ะ แบบนั้นน่ะเขาบอกว่าจะเป็นยา ถ้าอย่างนั้นใบนี้เป็นยาแน่เลย จุดสีน้ำตาล โอ้โห เยอะด้วยนะคะเนี่ย นี่ ถึงตรงนี้เลย อยู่ที่ฝาบ้านก็มี ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่าค่ะ ถ้ามีคนอยู่อยากมาขอเก็บ โอ้ยดูนั่นนะคะ ส่วนใบนั้นนะคะ ใบนั้นสีธรรมดา อ๋อ นี่ก็สีธรรมดาค่ะ ก็ยังไม่เห็นจุดน้ำตาล อุ้ยดีใจนะเนี่ย ดีใจที่มาเจอค่ะ คิดว่าเดินไปอีกก็ต้องเจอภูเขาหน้าบ้านคนอีกค่ะ ดูสิเป็นเห็ดผึ้งหรือเปล่า เห็ดผึ้งจริงๆด้วย นี่ เห็ดผึ้งค่ะ เฮ้ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง 1,000,000% นั่น โอ้สวยด้วย สวยด้วยค่ะ น่าเก็บไปแกงจังเลย นี่ยังมีดอกเล็กๆอยู่ตรงนี้ เชือกจูงหมาบัง นี่ค่ะ นี่ ดอกเล็กๆ คิดว่าเป็นเห็ดกินได้ เป็นเห็ดผึ้งกินได้แน่นอนเนี่ยค่ะ เนี่ย โอ้ ร้อนวูบเลย นี่ก็เป็นเห็ดน้ำหมาก ยังมีเห็ดผึ้งอีกนะ เนี่ยค่ะ อีกดอกหนึ่ง อ้าวหลุดแล้ว นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ เห็ดผึ้ง ค่ะ นี่ อีกดอกหนึ่ง แล้วก็ยังมีเห็ดนี้ด้วย นี่ เจออีกแล้ว นี่ นั่น นี่แก่แล้ว สวยด้วยนะ นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้แก่แล้วค่ะอุ้ยเดินมาเจอเห็ดผึ้ง มันเป็นเห็ดผึ้งกินได้นะคะเนี่ย โอ้โห ดูดอกมะล่ำเลย ว้าว โอ้ ดอกมะล่ำเลยค่ะ นี่ แล้วตรงดอกเล็กๆนี่ แล้วก็ตรงนั้นอีก ตรงนี้อีกโอ้เยอะแยะเลย ว้าว ตรงนี้อีกค่ะ เนี่ย นี่เกิดขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยค่ะ ดูเต็มไปหมดเลย อุ้ยยังมีอะไรไม่รู้สีเหลืองๆค่ะ ว้าว เห็ดผึ้งเยอะจังเลยอะ ดูขาเห็ดผึ้งดอกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นเวิ้งเห็ดผึ้งเลย เขาตัดหญ้าไปโดนขาเห็ดค่ะ นี่เห็ดผึ้งหรือเปล่า โอ้ก้อนหินอุ้ยไม่ใช่ก้อนหิน เป็นเห็ดค่ะ เก็บไปแกงนะ ได้ถ้วยหนึ่งแล้ว ดูสิ สวยขนาดไหนอ่ะ สวยจังเลยค่ะ อีกดอกหนึ่ง แต่ดอกนี้แก่แล้ว ริมฟุตบาทนั่นถนนนะคะ โอ้ แก่แล้วค่ะ แต่ดอกนี้ยังอ่อนอยู่ นี่ โห มันเยอะมาก ตรงนี้อีกนะเนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ โอ้โห ตรงนี้อีก แต่เน่าแล้ว โอ้ตรงนี้อีก สงสัยเขาถอนมาจากสนามค่ะ ถอนมาจากสนามแน่เลย นั่นไงคะ ฮัลโหล <laughs> ตัวนี้แหละค่ะที่เขาวิ่งมาขอความรักนะคะ เขาไม่ใช่หมาที่ดุนะคะ แต่เขาเห็นหมาน้อยของเรา เขาเห่า ว่าไง มานอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ เขามองหมาเรา <laughs> นวล นวลจ๋า ไฮ เขามองหมาน้อยเรา นั่นแหละอยากจะหยอกละสิ พิษ 1,000,000% นี่เห็ดผึ้งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ก็รู้ว่าเป็นเห็ดพิษ เจ้าของบ้านไม่อยู่เลยไม่ได้ขออนุญาตแต่เขาใจดีเขาไม่ว่าค่ะ แวะมาดูหน่อไม้ฝรั่งของเขาอีก เขาไม่เก็บเห็นไหม ที่มาดูเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ที่เป็นหน่ออ่อนๆอยู่ตอนนี้ค่ะกลายเป็นต้นสูง เพราะเขาไม่เก็บเลย หมาเห่าซะแล้ว หูน่าเสียดายมากเลยอ่ะ หน่อใหญ่หน่อเบ้อเริ่มเลยนะคะ ขอจบคลิปนี้ แต่เพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะลุยต่อค่ะ จะลุยเก็บเห็ด คราวนี้พรุ่งนี้จะเก็บเห็ด ไปดูบนเขา เดี๋ยวเก็บยอดนี้หน่อยค่ะ ยอดเนี้ย เพราะเดี๋ยวเลื้อยออกมาค่ะ เลื้อยออกมาสนาม นี่ค่ะ เลื้อยออกมาสนาม ไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ